สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่สมรุมทีวีนะ อ่าวันนี้ก็มาเล่นเกม Garry's Mod อีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่กันใน Shadow Chapter สองนั่นเองนะครับผม Chapter หนึ่งก็ เล่นผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Chapter สองนะครับ นั่งอ่างหรือเปล่าไม่ใช่นะ อ่าเปิดป้าย แบบนี้มันน่ากลัวแบบหนึ่งเยอะเลยอ่ะ โอ้ ประตูไม่มีกร ประตูไม่มีกร เฮ้ย เฮ้ย ล็อก ทางนั้นอีกแล้ว เกลียดมากเลยทางยาวๆและมืดเนี่ย โอ้โห คงไม่ลุกนะ อือหือ แนวไม่เข้าไม่เข้า กลัว เฮ้ยกุญแจ เช็คก่อนมันจะไม่หายไปไหน เออ ปุ๊บปุ๊บโอ้โห โอ้โห โจยเลย ปิดเถอะจอร้อนไปถึงไหนกันเนี่ยนะ นี่ห้องเรานี่หว่า โอ้โห มีใครนอนอยู่ด้วยแล้วนั่น เอ้ยไอ้ Slender นี่มันแบบ Slender เหรอวะเนี่ย เฮ้ย ตกมาได้ไงตกใจนะเว้ย ไอ้ไอ้ Slender Slender โอ้ ใจเสียงกาลิน่า ครับ อ้าวประตูเวน เออพี่ก่อนขอทำใจก่อน มันเริ่มแล้วสินะ Slender เราไปพังทีวีมัน โอเคไป ยังไงก็ต้องไปสินะ วิ่งเต็มกำลังยอ เฮ้ยไอ้ Slender สงสัยแบบนี้จะเป็นแบบที่เกี่ยว Slender ละมั้งครับ สงสัยน่าจะไม่มีอะไรมาก แค่มี Slender นะครับผม อะไรแบบแบบวะ เมื่อกี้อะไรแบบแบบสีแดงๆเขียวๆสงสัยไอ้เทเลทับบี้ตัวแดงๆมาอีกแล้ว เอ้ยเอ้ย เฮ้ยทำทำทำตกใจทำตกใจ ชี้ไม่มีเลยมาก ก่อน ก่อนมันก็ไม่ได้ล็อกเลยเอ้ยไม่มีก่อนเลย โอ้ยโอ้โห โอ้ชัดอะโอ้โหแดงแป๊ดเลย โอ้โห โอ้โหห้องแดง เออดิ้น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 ชักกระเดวชักกระเดว สงสัยต้องเป็นประตูนี้ละ อ้าวล็อก มีแต่ประตูล็อกทั้งนั้นเลย อืมเราต้องหากุญแจสินะ กุญแจอยู่ไหนวะ ทำไมมันต้องมีเสียงบรรยากาศหลอนๆมาด้วย เออไม่มีว่ะกุญแจกุญแจมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ อ๋อนี่ไง กด E รัวๆดันได้ตรงนั้น อ้าวก็เปิดไม่ได้ ทำไมให้เราไปทำอะไร กดโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเปิดไปก่อน วิธีผ่านแบบนี้ก็คือกด E รัวๆนะครับถึงจะรู้ว่าอะไรคืออะไรและอะไรคืออะไรนั่นเองนะครับ กดทุกประตูเปิดทุกประตูเปิดไม่ออกสักประตูหนึ่ง มาให้เราไอ้นี่ไปทำไมวะ ลองกลับชั้นบนดูดิ ไอ้ทีวีเวนี่ก็เปิดไม่มีดับเลย โอ้โห อือหือ ปิดกลับเป็นอย่างเดิมเหอะ อ่ะที่นี่ยังไม่หายไปก็ดีละ เออเรากลับมาที่ห้องนี้วะ ไม่ใช่ อ้าว ทีวีมาตกอยู่ตรงนี้ เออเอาไงวะงงแล้วเนี่ย มันงงแล้วเนี่ยงงแล้ว อืมไปทางไหนแล้วก็ทีนี้ อันนี้ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ยังไม่รู้ทางนะฮะ กดชักโครกก่อนเหรอ โอ้ยบ้าเอ้ย สำรวจสำรวจ นี่นี่ขายกุญแจมาปะ อืมงั้นสิ ประตูเปิดไม่ออก อืม เอาไงดี ทุบเหรอมันห้องแดงเนี่ยห้องเนี้ยมันน่าจะให้เราเข้าห้องนี้ไป เออว่ะ โอ้ห้องนั้นต้องมีอะไรแน่นอน ต้องหาทางไปได้ห้องข้างหน้ามันน่าหนุกอะ ปิดประตู ก็ไม่ใช่ น่าจะมีพวกแบบปริศนาอะไรให้ทำแน่เลย วิ่งไม่ได้ด้วย แบบนี้ปิดไว้ไม่ให้เรากดชิปนะฮะ เปิดไม่ออก เออ อืม ลองทุบกำแพงดูดีกว่า บางทีอาจจะมีปริศนาอยู่ที่กำแพง ไม่น่ามี หรือว่าเข้าไปในห้องที่มีเลือดเมื่อกี้ นี่ไง ไม่เกี่ยวมั้ง อืม ตอนนี้มันก็กั้นไว้เราไปไม่ได้ อันนี้ไม่ให้เราทำทำอะไรวะเนี่ย มันให้เราทำอะไรอ่ะ เดินมาทั่วหมับแล้วนะเนี่ย ผมว่ายกถังไอ้นี่ไปวะ เออว่ะ ไอ้นี่ก็นอนอยู่ได้ เปิดทุกห้อง เปิดไม่ได้สักห้องหนึ่งเลย เฮ้ย อ๋อ ไอห้องนี้ที่เรามาเอาอาวุธนี่หว่า ทำไมบอกมา Slender ผ่านยังไง ไปต่อยังไงล่ะเนี่ย อืม เออไปต่อยังไงล่ะวะเนี่ยเฮ้ย อืม เริ่มจะไปไม่ถูกละ เมื่อกี้เราเก็บไอ้นี่มา แล้วมันให้เราไปทำอะไรต่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขอตัดคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราผ่านได้แล้วเดี๋ยว จะ ตัดคลิปไปตอนที่ผ่านได้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่หาวิธีผ่านได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทะลุประตูเข้ามาได้แล้วนะ ก็คือว่ามันให้เราไปกดชักโครกกันนะครับ แล้วก็ เข้าประตูมานะครับ ประตูถึงจะเปิดนะครับ เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นตัวอะไรวะ สวยแล้วสวยแล้ว สู้ไม่ไหว อ้าวสู้ได้ โอ้ไม่รู้ว่าทำไป โอ้โห แหมห้องแบบนี้นี่ไม่อยากเจอเลย พี่ซอนแบบอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกขี้เกียจอ่าน อ๋อ เอ้ยแล้วเก็บไปอันไหนวะ ไม่อ่านเออ อ๋อนะครับตอนนี้ก็ ถึงตอนที่ว่าน่าคิดว่าน่าจะน่ากลัวแล้วนะตรงนี้ ไม่กล้าไปว่ะ อ๋อ ต้องหาทางสินะ แหมมันเหมือน Slender เลย ทางตันอีก เฮ้ยมีรถ มีรถด้วยนะ อ้าวตันอีก ไปต่อไม่ได้สังงั้น มันให้เราไปไหนแล้วเนี่ย รู้ว่าจบแมปแล้วเหรอ เออนี่มันเป็นโรงแรมเราจะโรงแรมได้แล้ว ก็น่าจะจบแล้วล่ะ โตแค่เนี้ยชิวๆอะ แค่นี้เหรอเนี่ยโหย แบบกากๆอะไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะ น่าจบแล้วล่ะไม่เท่าไหร่เลย อืมไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย มันหมดแล้วไปไหนไม่ได้แล้วด้วย อืมหมดแล้วจริงๆ ไม่รู้จะไปไหนละไม่มีทางไปต่อละ นี่มันก็เครื่องซักผ้า ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิม เรียบก็เป็นว่าจบบัตรแล้วนะครับแบบที่สองนะครับจบไปแล้ว พบกันใหม่เอ่อ chapter ที่สามนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไปละ